ไม่เอาอย่ามาอย่าขึ้นหยุดเลย
เจ็บ
เจ็บ <laughs> มันก็เจ็บที
แผล
บักสตรอเบอรี่
แผล แผลหน่อย
ดาราไง แผลอยู่ตรงไหนตอนนี้ไหนชี้ดิแผลอยู่ตรงไหน
น้ำยายอีแผล
ไหนไหนแผลชี้ดิ
แผล
โอ้เจ็บมากไหมโอ
เจ็บ้มาก
ยแสดงได้ บทบาทยอดเยี่ยมมากเลย เทจะส่งผมไปละไปว่าด่ะเอ้ยช่วงผมเพิ่น ไปขึ้นตรงนั้นมันก็เจ็บเสีย
ไม่
เอา อะไรล่ะ ก็มาขึ้นข้างหน้าดิข้างหน้าก็มีเนี่ยเดินมาสิ
ไปดูกบหน่อย
อะไร ก็ไปดูสิ ไปดูดิ
ไปเด็กค่ะ
ไปดูไปดู ไปไปเลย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 ไม่กลัวหรอกมันไม่อยู่กบไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้ว
มันไปแล้ว ไม่มีแล้วโบเบ โบเบโบเบแล้ว เฮ้ยช่วงผมเทเว้ยช่วงผมโอ้ยช่วงผมอหย่างมาไทยให้ เฮ้ย
เนี่ยอีใช้ป้าออกอีใช้จุด
นี่
อีใช้ปุ๊ดปุ๊ด
นิสัยพุดพุด มันจะว่านิสัยไม่ดีใช่ไหม
อีใช้
นิสัยพุดพุดอะไรนิสัยพุดพุด
อีใช้ปุ๊ดปุ๊ดอีใช้ปุ๊ดปุ๊ดหน่อย
เอียไม่เอา เอีย เอีย ว้ยมาใส่อหย่างกันกระปูคน กระปูนั่นเนี่ยกระปูนั่นเนี่ย ย่า เออ อะไรมาเจ็บ อะไรเล็กมันจะตกไว้ อะไรป้าเจ็บ อย่าดึง ไว้ ถึกเปี้ยเปี้ยจากป่าเดี๋ยวล่ะ
ไม่ครับ
เปี้ยฮีเลย อะไรเอาโกรธทำยังไงโกรธอ่ะ เอาโกรธทำหน้ายังไงโกรธ โอ้โกรธทำหน้าอย่างนี้เหรอลูกเอ้างอร้องไห้อ่ะร้องไห้ทำหน้าไง อ่ะร้องไห้ อ่ะร้องไห้เนี่ยเวลา
ไม่ครับ
เอาทำไมอ่ะ เอาแสดงแหมแสดงอเล็กเป็นเด็กดาราเนาะอเล็กก็ต้องแสดงได้สิลูกเอาโกรธทำไงนะโกรธ โอ้ทำหน้าอย่างนี้เลยเหรอโกรธโอ้เอาร้องไห้ล่ะลูกเอาร้องไห้ล่ะ เอาร้องไห้
ไม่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 
เอา จะไม่ทำไมล่ะดาราเขาต้องเล่นได้ทุกบทเด้อร้องไห้ก็ต้องร้องไห้สิลูกร้องไห้ทำไง ทำดิ
รถใหญ่
เออรถใหญ่อันไหน เอาร้องไห้ทำไงร้องไห้อ่ะ
รถใหญ่ไปแล้ว
รถใหญ่ไปแล้วเอาร้องไห้ก่อนร้องไห้เหมือนป้านี่เอาร้องไห้ เอาร้องดิร้อง
ที่ออกแล้ว
ร้อง คิดออกก็ร้องดิร้องร้องไห้ ร้องไห้ ดีใจทำไงดีใจดีใจ ดีใจดีใจดีใจดี
ดีใจดีใจดีเลย ร้องไห้ไง
อ่ะ ร้องไห้แง่ๆนั่นแหละร้องไห้ดิร้องไห้แง่ๆดิ
ร้องไห้ไง
ร้องดิทำยังไงร้องไห้ยังไง
ร้องไห้ไง
ร้องไห้แง่ทำยังไง
ร้องไห้ไง
เถาะร้องดิร้องร้องดิ ร้องดิ
ร้องไห้ไง
เอาก็ร้องสิร้องดิร้องแง่ๆดิร้องดิร้องเอาร้อง ร้องเร็ว
ร้องไห้ไง
ๆอุ้ ยบ่ได้เป็นดาราเลยอุ้ย บทร้องไห้ก็บ่ได้เลย ร้องไห้ไม่เป็นเลยอุ้ยไหนบอกจะเป็นดารา
ป้าเอาครับ
ครับ
ลูกเป๊ะ
นั่นแหละตุ๊กแกเนี่ยมันจะมากัดเด็ก
ทำไม
มันกัดเด็ก
ไม่ครับ
ไม่ครับทำไมล่ะไม่ครับ มันจะมากัดเด็กดื้อ ใครดื้อแล้วมันก็จะมากัดนั่นแหละ นั่นแหละ ทำไมอเล็กทำหน้าเหมือนปวดขี้เลย <laughs> อเล็กปวดขี้เหรอ หนูปวดขี้เหรอ
บุชีเบน
เออปวดขี้เบ่งอะไร อันนี้โอ้ยข้าจะกูเบาๆ
บุชีเบน
ปวดขี้เบ่ง
ไปดังก้นหน่อย
หนูอื้อแล้วเหรอ
เดือ
อื้อแล้วยัง
แม่ครับ